ลุก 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 ลุกขาด ลุกขาด ลุก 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 ลุกขาด ลุกขาด ลุก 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 ลุกขาด ลุกขาด ลุก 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 ลุกขาด ลุกขาด ลุก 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 ลุกลุกลุก ขาดขาดขาดลุกขาดลุกขาดลุกขาด ลุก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  ขาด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  ลุก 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 ลุกลุก ลุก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 ลุกลุก ลุก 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 ลุก
โยโย่ โยโย่สวัสดีครับเจอกันนาน กี่ปีแล้ววะไม่เจอกี่ปีแล้วคิดถึงกันบ้างไหม บอกแล้ววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ สิ่งที่ทุกคนก็น่าจะได้ยินรู้จักเพลงนี้กันอยู่แล้วนั่นก็คือ
เฮ้ยกูว่ามึงที่ปากมึง
หมากเป็นหมากรุกนั่นเอง หมากรุกนั้นเป็น หมากรุกไทยนั้นนะเป็นหมากที่แบบว่าสุดยอดมาก เป็นหมากรุกที่แบบว่าไม่ว่าชาติใดในโลกก็มีเอกลักษณ์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ว่าชาติใดในโลกก็ไม่สามารถ เทียบเคียงได้เพราะว่า หมากรุกไทยนั้นมีรูปแบบที่หลากหลายไม่ว่าจะมีม้าขวาม้ายงขวา หรือไม่ว่าจะเป็นม้ายงซ้าย หรือว่าจะเป็นม้าเทียม หรือว่าจะเป็นม้าอุปการก็ตาม บอกเลยว่ามาทุกรูปแบบนั้น เป็นอะไรที่แบบ <laughs> เอกลักษณ์ของตัวเอง เรามาเริ่มกันที่ว่า มาขวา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 ตีมาซ้ายมาขวาตีมาซ้ายมาขวานั้นเป็นม้าขวาที่เป็นม้าที่แบบมีการแบบว่าการโจมตีที่รุนแรงที่สุดในโลกเพราะเป็นม้าขวาแล้วเป็นม้าที่แบบว่าเขาเรียกว่าม้า activate ม้า activate เพราะว่าม้าที่เป็น activate นั้นเป็นม้าที่สามารถโยงเข้าไปที่ช่องจอ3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 จอ4จอ5จอ6เพื่อจะไปโจมตีที่เบี้ยของฝ่ายตรงข้ามได้ การที่ม้าขวานั้นโยนที่ม้าขวานั้นโยนไปที่ เบี้ยของฝ่ายตรงข้ามได้สามารถโจมตีที่ทางรุนแรงแบบว่ารุนแรงคนที่รุนแรงที่สุดยอดมาก บอกเลยว่ามาซ้ายมาซ้าย มาซ้ายมาซ้าย มาซ้ายก็ยังไม่น้อยหน้า เพราะมาซ้ายนั้นแบบว่าสามารถตั้งรับด้วยการที่โยนขุนเข้าไปซึ่งหน้า แล้วขุนนั้นก็สามารถจะบอกไปเจอม้าขวาแล้วการที่ขุนม้าซ้ายนั้นไปเจอที่ม้าขวานั้นก็ ขุนก็จะบอกกับม้าขวาว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคโอเคคดีม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายแต่ถ้าเกิดม้าขวานั้นตีม้าซ้าย การที่จะ มารูปแบบม้าที่สามารถตีม้าขวาได้คือม้าเทียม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 นั้นเป็นม้าที่ตั้งรับที่ดีที่สุดในโลกม้าเทียมเป็นม้าที่สุดในโลกเป็นม้าเรียกว่าม้า passive การที่ม้าเป็นม้าที่ passive นั้นสามารถตั้งรับจากม้าของ active ได้ การที่ม้า passive ม้าเทียมนั้นจะสามารถสู้ได้ม้ามันก็จะสามารถมีได้หลายรูปแบบด้วยกันเพราะม้าเทียมนั้นสามารถใช้แบบม้าเทียมขุนพลคู่ม้าเทียมแบบเดี่ยวม้าเทียมนุ่นรอบแบบ การที่ม้าเทียมจะสามารถ สู้ได้ไปครับเราต้องสู้ด้วยต้องเขาเรียกว่าเรือนั่นเรือสวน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  เรือนั่นเรือสวนเอามาตั้งรับกับการโจมตีของม้าขวาม้าขวาแต่บอกเลยว่าม้าที่ดีที่สุดที่เราสามารถฉีกออกมาที่ทุกคนจะต้องตะลึงนั่นคือหมาอุปการหมาอุปการหมาอุปการนั้นเป็นหมาที่แบบว่าฉีกซ้ายฉีกขวาฉีกซ้ายฉีกขวาม้าเดินสลับม้าเดินสลับเขาเรียกว่าม้าโยงขวาสลับซ้ายม้าโยงขวาสลับขวา บอกเลยว่าม้าขวานั้นกระโดดไปกระโดดมาเป็นม้าที่สุดยอดมาก นอกจากม้าแล้วเราวันนี้เรามานำตัวละครของม้ากันหน่อยเขาเรียกว่า หมากรุกไทยนั้นมีเป็นหมากรุกที่ เริ่มที่มีตัวละครที่หลากหลายเป็นอย่างมาก นอกจากจะมีม้าแล้วแล้วจะมีเรือที่สามารถเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เรือที่ใช้ไม้พายในการพายไปตีฝ่ายตรงข้าม <laughs> เรือนั้นไม่ใช่เรือรบนะไม่ใช่เรือเป็นเรือแจวไอ้อะ <laughs> แจวเรือไปตี <laughs> แจวเรือไปตีฝ่ายตรงข้าม แล้วนอกจากเรือแล้วเราก็จะมีโคนม้าโคนโคนนั้นไม่ใช่แบบว่าโคนขี้เลนแต่เป็นโคนที่แบบว่าสามารถเก่งเขาเรียกว่าหน้าสามหลังสองกันเดินแบบหน้าสามหลังสอง หน้าสามหลังสองนะแบบเป็นแบบว่าแบบแซมบ้าการที่โคนเวลาจะตีแบบ แบบซัมบ้า เต้นแบบซัมบ้าหน้าสามหลังสอง หลังสองไง แบบว่าที่จะไปดีนะก็แบบจะเก่งในการที่แบบว่าอยู่ข้างหน้ามากแค่จะออกมาจากคนแล้วจะเรียกกันว่าเม็ดเม็ดเม็ดนะเม็ดนะก็จะมีเปรียบเสมือนเป็นจ่าเพราะว่ามีศักดิ์เป็นจ่าเป็นผู้คุมของเบี้ยทุกอย่างในนั้นบอกเลยว่าเม็ดนั้นสามารถเก่งมากเพราะเดินสามารถเดินได้แบบเป็นแบบตัว X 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 แบบเม็ดสามารถแบบตัวเองได้แล้ว ถัดออกมาจากเม็ดนั่นก็คือขุนนั่นเองกษัตริย์ของเรานะเป็นขุนที่สามารถเดินในรอบทิศและสามารถเก่งมากๆในจังหวะนี้ กูคิดไม่ออกอะไรเฮีย บอกเลยว่าม้ากว่านั้นนี่จะมีการแบบว่าที่จะแบบมีรูปแบบนั้นไม่ใช่มีแค่ม้ากว่าอย่างเดียวม้ากว่านั้นมีสามารถเป็นได้หลายรูปแบบม้ากว่านั้นม้ากว่าขุนคนผู้ม้ากว่ามาตรฐานม้ากว่าขุนพลม้ากว่าม้านำเม็ดม้ากว่านาม้านำเม็ดม้าเหี้ยนำเม็ดไว้สัตว์ <laughs> ม้าเหี้ยนำเม็ดไว้ <laughs> ม้ากว่านำเม็ด <laughs> ม้านำเม็ดม้านำเม็ดบอกเลยว่าเซียนหลายๆคนที่เล่นหมากรุกไทยเป็นเซียนที่แบบว่าในไทยนะแบบว่า เก่งมากๆบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเซียนอาจารย์นกกระจิบอาจารย์นกกระจิบไม่ว่าจะเป็นเซียนทรงแสงโสม
เรื่องกูบอกหาเสียงโน้ต
โอเคเซียนนกอ่ะ
ลูกขาด ลูก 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 ลูกขาด ลูกขาด
เฮ้ยเมื่อกี้มึงกดตรงไหนวะที่มันมีเสียงเอฟเฟกต์เยอะ
นี่มันคือ อีกทุ่ม
อ๋อ
โอเค อาจารย์นกกระจิบอาจารย์นกกระจิบนกกระจิบอาจารย์นี่เป็นอาจารย์ที่สุดยอดมากๆเป็นอาจารย์ที่แชมป์มาแล้วหลายสมัยแบบบอกเลยว่าเป็นแชมป์ที่แบบม้าของแกนั้นตีแบบรุนแรงมากไม่ว่าแกจะโดนใครเจาะมาแกจะสวนกลับตลอดบอกเลยว่าหน้าตาต่อตาฟันต่อฟันบอกเลยว่าถ้าอีกฝ่ายใช้ดาบอาจารย์นกกระจิบจะใช้ปืนถ้าเกิดอาจารย์ <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าฝั่งตรงข้ามใช้ปืน อาจารย์นกกระจิบจะใช้บาซูก้า หาอะไร เอาไป นี่วะ บอกเลยว่าอาจารย์นกกระจิบใช้หมัดนี่ไม่ใช่อาจารย์นกกระจิบสมมติถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามใช้หมัดอาจารย์นกกระจิบจะใช้ปืนเขาบอกเลยถ้าเกิดอาจารย์ฝั่งตรงข้ามใช้ปืนอาจารย์นกกระจิบจะใช้บาซูก้าบอกเลยว่า
มันต้องมีเสียงระเบิดเลย
เดี๋ยว ที่แถวเนี้ย
เดี๋ยวกูเล่นโคมาติก
ฟ้าผ่าดิฟ้าผ่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอ บอกเลยว่าการที่อาจารย์นวจิตจะใช้บาซูก้านะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเพราะว่าเราจะเวลาที่เขาเดินไม้ยงขวานั้นอาจารย์นวจิตมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะเรียกกันว่าเรือนกกระจิบ เพราะเรือนกกระจิบนั้นการที่โยงจากจอ3มาจอ1มาฉอ1นั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากและบอกเลยว่าอาจารย์นวจิตนั้นเรือของอาจารย์นวจิตนั้นเป็นการตีที่รุนแรงมากเปิดคลองทีนี่ป่าเผาป่า เผาป่าเผากระท่อมเผาภูเขากันเลยทีเดียว นอกจากอาจารย์นกกระจิบแล้วก็จะมี คุณจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ ที่กูเคยพูดนอกจากอาจารย์
ปลา อะไรวะปลา ไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่มีคนหนึ่ง อาจารย์อะไรวะ อาจารย์บุญสืบอาจารย์บุญสืบ
จะสิเสียงเนี่ย คุณเตือน
ไม่เอาเสียงหมา
แล้วยิ้มต่อ
จริง อาจารย์บุญสืบอาจารย์บุญสืบบอกเลยว่าอาจารย์บุญสืบนั้นเป็นเขาฉายาว่าเป็นอาจารย์ที่ เล่นหมากตั้งรับที่เก่งที่สุดในเมืองไทยเพื่อเก่งที่สุดในโลกด้วยเป็นหมากที่แบบว่าไม่ว่าแกจะโดนเจาะจะโดนถีบจะโดนกระทืบยังไงก็ตามในหมากรุกแกก็จะสามารถแกะออกมาและสามารถสวนกลับและชนะผู้ต่อสู้ได้เสมอมาเพราะอาจารย์บุญสืบนั้นเป็นหมากรุกที่สุดยอดมากการเดินหมากของแกนะที่แกนั้นสุดยอดมากตั้งรับอย่างเหนียวแน่น คิดไม่ออก นะ
อ่ะ ไม่เชื่อเราบีดเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
ฮ่าฮ่า
ไม่ที่เป็นบีดนะ
นี่เป็น
ที่มันเป็นไอ้ เฮ้ย เอ้ยกูเมื่อกี้กูกดที่เวิร์อยู่แต่ว่ามันต้องอยู่
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ใช่ปะเรียกว่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  นี่มัน108
เฮ้ยมันมีเสียงเอฟเฟกต์นี่ว่ะ
ยาเบอร์ว่ะ
เออ โอ้ยขอโทษ เฮ้ยมีฮอด้วยว่ะ
หมดเลยอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ในเวิร์วะ
เอาแบบว่าเสียงรอบโลกไง อะไรอ่ะ
เสียงกรีดร้อง
อ๋อมันน่าจะไล่จากอันนั้นมาปะ
ไม่ได้ จริง โอ้นี่ไง119ไง55เหรอ
ไม่ใช่อันนี้นี่มันต้องอยู่ใน World 55ป่ะ
มันจะอยู่ใน World ได้ไงที่มันเป็น beat ดิสโก้เลยนะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ว่ะแต่คล้ายๆ ไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นก็มันไม่งั้นก็พวกแบบ ออเคสตราป่ะ
เนี่ย
อ๋อ
นี่
55ไม่ตอบอ่ะ คิดว่า
แค่นี้ โอเค